ครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ครับผม มื้อนี้ก็ขึ้นจะกินครับ ตลาดเพิ่งเปิดครับผม เนื้องามครับผม มื้อนี้ ว้าว ซื้อมากินผู้เดียวก็บ่ซื้อหลายครับ ซื้อเครื่องโลแต่เนื้อเด้ แล้วก็ซื้ออันอื่นอีก แล้วก็เครื่องในครับผม ที่เขาเจ้าต้มมาแล้ว เอามาต้มอีก ล้างก่อน ใส่แต่เกลือครับผม น้อย มันเข้มๆ มาหน่อย ไอ้จิเจียวได้บาน ปาดดีใส่เลยครับผม เอิ้นเพี้ย ใช่เพี้ย คันแม่นบ้านเฮาก็ต้องเอาเพี้ยแบบว่าเพี้ยแท้เนาะ อยู่น้ำพวงน้ำหยังน้ำโตสิ เฮาใส่เลย จวบลงไป มันก็สิเข้มข้น มันก็สิเยสเซอร์ดอกครับผม ต้มเปียๆ อีกจักหน่อย มันฮ้อน พุ้นน่ะ แต่ว่าเนื้อแล้ว ผมสอนแต่เนื้อ เนื้อเพิ่นงามเจ้านี่ครับ มันก็สิโซพายหรอวะ เยสเซอร์ นี่ครับ การเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาต้องลองซิมเบิ่งก่อนครับผม โอ้ย แต่ผมบ่บอกได้ว่าสูตรผมคือหยัง น้ำจิ้ม สูตรผมเน้นผงชูรสนะครับผม ขมตัวเลย มึงครับ ต้มกำลังเดือด ว้าว
เคี่ยวต้องขนาดนี้เลยบ่
แต่ว่าการปาดเนื้องัวเนี่ยครับ บางคนจะปาดโน่นปาดนี่นะครับ แต่ผมชอบปาดเป็นลูกเต๋าครับผม เพราะว่าผมมักเล่นไฮโล <laughs> ยังซอยจุมันยังเจียวนะ โอ้ นี่ไงแต่ว่าหนาตึบเลยว่ะ ออกเนี่ยเขาเจ้าอยู่ว่าจะย่านอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้สิซอยจุ๊เบิดเลยบ่
เบิดแล้วเนาะ คุณครูบ่กินเนื้อเด้ครับ
จาน โอ้ย
มีแต่จานรองอะไรกินผู้เดียว
นี่เด้ที่เขามาตำ
นี่ เอาจักหน่อยครับ เบสะ อยู่จะว่านี่จักหน่อยครับผม มันก็จะโอเค มันก็สิโซฟา มันก็สิโซโลเซเลีย มันก็สิกินผู้เดียว
เหนียวบ่
หวานมันกลมกล่อม เยสเดย์ เจ้า นี่ครับผม รสชาติมันสิแตกต่างกัน อันนี้มันคือหยังกะซ่างกินโลด ข่อยเอิ้นบ่ถืกเอิ้น
ผักขี้ริ้วบ่
ยำยากต่อเป็นเสียบ ตัวนี้คือตับ ตับที่สด จะปาดจะเนื้อแข็งโป๊ก ตับที่ไม่สด บีบเปอะขึ้นเหลือเปะ
ก็สิย้าน
คู่กระแทก มันคือตับ ตับมันก็จะหวาน ตับอะไรก็แล้วแต่จะหวาน ส่วนนี้มันก็จะกึด
อิหยังอะ
หวานในปาก ส่วนนี้
เหนียวบ่
มันจะแซ่บอีกแบบนึงก็แล้ว ส่วนนี้ก็จะดู ห่อทอง คือข่อยเหรอ เมียข่อยได้ผ้าขี้ริ้ว ห่อทองได้ข่อย เนี่ยที่สะอาด ว่ามันงัวตาย งัวกำลังระบาดเขาว่า ก็ร้านนี้ร้านประจำ ยอมผม ยัดเข้าปาก โซฟา เยี่ยม บางคนเฮ็ดก้อยบ่เป็น แต่ผมจะใส่เกลือนำ บางคนใส่น้ำปลา มีตับ อุ้ย มีเครื่องหมดซุอย่างครับผม มีเนื้อ มี 30 กีบ มีนั่น มีนี่ มีคูกระแทนา มีตับครับผม อย่างละหน่อยนะครับผม ก็สิลาบ บางคนทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม บางคนไม่ใส่นั่นไม่ใส่นี่ก็บ่เป็นหยังเด้อ ค่อยใส่ ใส่ลงไปเลย ผักหอมอย่าซอยตอนน้อย มันสิแหยะ เขาจะว่า ครับผม กับพริกป่นลงไป อันข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ก้อย ก้อย ครับ ก้อย มีน้ำ มีเลือดจักหน่อย สูตรผมเองล่ะ วันหลวง นี่ ลงไป ขาดบ่ได้ละ ของแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย เฮ็ดสิเด้ ผู้บ่กินเนี่ย น้ำปลาหยอดนิดเดียวพอ เพราะว่าเราใส่เกลือแล้ว ครับผม นี่ขาดบ่ได้เลย ก้อยขม ตอนนี้เขาเจ้าขมอยู่หรอวะ บางคนสิเอามักแห้งมักหยังก็ผมเอาเลือดจักหน่อย ว่าเพิ่มเลือดจักหน่อย เพราะว่าเลือดนั่นคือสีเป็นตาย้านแท้ ข้นเลยบาด นี่แหละคือลาบก้อยครับผม ก้อยมะนาวก็บีบมะนาว ก้อยลาบเลือดก็ลาบเลือด ก้อยแห้งก็ก้อยแห้ง นี่หลายอย่าง โอ้ เน้นเครื่องในนะครับเนี่ย เน้นเครื่องในเลยเนี่ย โอ้ย คนปิดอะไรก่อน โอ้จานมึงไง เดี๋ยวผมลองซิมก่อนเด้อว่ามันเป็นจั่งใดรสชาติ ขมหน่อย ขมหน่อยแล้วก็น้ำปลา พริกหน่อยเดียวพอจบเลยแซ่บ คนเลยบาด บางคนเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับ บางคนเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งเอา นี่ล่ะคือลาบก้อยบ้านเฮา โอ้ยโสภา อุ้ย โสภา Yesterday โอ้ยจานนี้ครับผมถ้ามันขายอยู่ร้านอาหารคือหยังนี่30-40 บาทผมซื้อเอิ้น120 บาทผมกล้าซื้อกินเด้ไปซื้อเขามีแต่ข้าวคั่วน้อยๆครับผมนี่แจ๋ว ต้มครับผม ต้มใส่ข่าขิงตะไคร้หลายๆขมๆสักหน่อยโอ้ยโสภา เฮ็ดเองเบิดซุอย่างครับผมกระทะไฟฟ้าล่ะผม สุดยอดแล้ว โอ้ยเรียบร้อยครับผมกว่าจะจัดฉากได้ครับผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe วันฉลองด้วยครับช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์ ภาษาไทยวันฉลองแซ่บเวอร์แต่ตอนนี้ตอนใหญ่ซะเหลือเกิน ผมไปซื้อร้านลาบร้านหนึ่งครับผม ผมไม่รู้ว่าเนื้อวัวแพงไม่แพงไม่รู้ ให้ผมน้อยหน่อยครับจนผมเหลือใจ ครับ <coughs> ผมก็เลยไปซื้อเนื้องัวเขาเจ้าเพิ่งเปิดร้านประจำเขาเจ้าโทรมาบอกเพิ่งเปิด เดี๋ยวผมคำใหญ่ๆ yesterday ต้ม คู่บ่กินเนื้อเนี่ย ซ้ำเดือ
ตัวสั่นก็ได้กินอยู่
90 บาทแม่นหลาย แจ่วขมๆซอยจุ๊เฮา
กินอะไรสุดจักหน่อยนี่เด้อ ขายของ
โอ้ย ผมไม่รู้ ผมจะกินคำหยัง ผมอธิบายไม่ถึงนะ
กินผู้เดียวแซ่บอยู่บ่
บ่แซ่บแต่ว่าก็เริ่มสุกอีกแบบนึงเด้ เครียดหลายร้านนั้นให้หน่อย หน่อยอีหลี มีแต่หน่วยขิงหน่วยข่าที่กูด่า ที่ไปถ่ายเขายังอยากกินของเขาแล้ววันวะ 60 บาท นี่เพิ่ม มะเขือ ก็มัก ซอยจุ๊คำ แจ่วเฮ็ดเอง แซ่บแซ่บ ยำนั่นเลยครับ ยำลงไปครับผม ดูอยู่วันเนี่ย แพงบ่แพงก็จะให้หน่อยหลาย เหลือใจหลายก็เลยซื้อมาต้มเลย แกะแล้วก็ลาบเอง เป็นฮอดอีพ่อเด้ ยามกินลาบ คุยคักๆ ตับครับผม แต่ว่าตับว่าเนี่ย ให้ข่อยน้อยหน่อย ข่อยเหลือใจ <laughs> Yesterday เจ้าก็ได้ แซ่บ
กินผู้เดียว
กำลังสิเว้าพื้นคน โสภาครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ไอ้เมื่อกี้ มีน้ำส้มอยู่ เบิดสองขวด หน้าแดงตรงเดียว ซอยจุ๊ก็ได้ โอ้ย มีหยัง คือกินข่า กินขิงตะไคร้ โอ้ย หยาบโพด การหยัง อันนี้ นี่ครับ เนื้อดีกว่า ลูกเต๋าไปละข่อย คำบักนี้แต่ว่านะ โสภาครับ โอ้ย มีความสุขคือการกินข้าวที่ว่ามีความสุข มีแฮงปาก มีแฮงท้องเฮาล่ะ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ผมขออนุญาต ผมสิกินไส้ตัวน้อยแล้วก็กินข้าวแล้วครับ เอาไว้พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปนี้คนขอมาหลายอยู่ ซอยจุ๊ครับผม ฝากติดตามช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเวอร์นำไปเด้อครับเด้อ ปลาร้าสับก็จัดส่งทั่วประเทศคือเก่าครับ 50 บาท 80 บาท พอเฮ็ดเองเลย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ